ว่าฉันจะมาเป็นพ่อครัวที่ร้านอาหารสามีเธอได้ไหม
ที่ร้านหนูมันเป็นอาหารฝรั่งอะสิคะอาจารย์
อันนี้ไส้กรอกซอสเซจอันนี้ใส่ข่าใบมะกรูดเนี่ย
ใส่อะไรไปคะน่ะ มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิ
โหยิ
ว
วอเปิ้ล ฉันได้ข่าวตอนนี้เธอไปเรียนร้องเพลงเหรอคะติดต่อได้ช่องเจ็ดเขามีประกวด
จริงเหรอคะกลัวชนะ
เสียงเธอมาแนวไหนอะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการยิ่งสุขสโมสรวันนี้เตรียมอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์สำคัญนี่ จะไปทำกับข้าวให้สาวสวยโอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมว่าแขกรับเชิญวันนี้สวยจริงๆโอ้โหลงประกวดนางงามยังได้เลยไม่น่าเชื่อเลยลูกสองแล้วยังสวยสวยคุณผู้ชม ตามไปดูค่ะ
เปิ้ล ภารดี นักแสดงและพิธีกรสาวมากความสามารถที่ได้รับฉายาเป็นนางร้ายในตำนาน แม้ว่าอายุจะเข้าเลขสี่แต่ยังเป๊ะไปด้วยความสวยและความสดใส ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวในชีวิตที่ทุกคนต้องร้องว้าว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ
เปิ้ลอันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมาทดสอบว่าฉันจะมาเป็นพ่อครัวที่ร้านอาหารสามีเธอได้ไหมฉันทดลองทำอาหารเนี่ย
ค่ะ <laughs>
ให้เธอชิมก่อนถ้าผ่านเธอพาฉันไปสมัครกับผัวเธอได้ไหมทำเอง
แต่ว่าที่ร้านหนูมันเป็นอาหารฝรั่งอะสิคะอาจารย์
อันนี้ไส้กรอกซอสเซจ
อ๋อ import มา
อะฟิว ฟิวชั่น
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคไหม ลองนะอ่ะเดี๋ยวเปิ้ลเปิ้ลช่วยดูทีนะ
<laughs> ได้เลยค่ะอาจารย์ดูอย่างเดียวนะ
โอ้ยตายฉัน อ่าฉันจะได้งานแล้ว
อาจารย์จะทำเมนูอะไรคะยัง
ชื่อเมนูเดี๋ยวค่อยตั้งแล้วกันนะ
อ๋อโอเค
เอออาจจะเป็นอะไร claypot อ้าวตายแล้ว
ค่ะต้องเปิดไฟไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนใจเย็นค่ะ
ใส่ก่อนเหรอคะแล้วค่อยเปิด
เดี๋ยวเอาเอาเอาอุ้ยแม่
อ่าอ่านั่นไง
อุ้ย
ให้หนูช่วยเลยไหมคะ
อ่ะ ไม่อาจจะช่วยจับไว้นะ
อ่าโอเคโอเค
แล้วก็ไส้กรอกใส่ คือสูตรของฉันเนี่ยมันวุ่นวายมากอะเธอ
ค่ะ อืม
มันเหมาะกับร้านอาหารแบบสไตล์ฝรั่งของสามีเธออะนะคะ
วุ่นวายวุ่นวายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
วุ่นวายมากเลยแต่ว่าฉันก็ใส่ทุกอย่างหมดอะอันนี้ใส่ข่าใบมะกรูด
ใส่อะไรไปคะน่ะ อ่ามะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิ
เนี่ย โหยิ
ว
วโอ้ตายเปิ้ล เอ๊ะเธอก็มีความเป็นแบบ ตลกได้ด้วยเหรอตะไคร้
นี่ต้มยำเหรอคะอาจารย์
เอาใช้เครื่องต้มยำทั้งหมดอ่ะนึกถึงอะไรได้ก็ใส่ใส่ลงไปเปิ้ล
อ๋อ ค่ะมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
อ่าน้ำมันกระเทียมเจียวใช่ไหม
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ทิ้งไป
กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ไม่ได้ค่ะแต่นี้ต้องต้องกินค่ะ เสร็จแล้วก็
เปิดไฟ ว้า
ไม่สิ เราก็ทำไปแค่นี้แต่ต่อไปนี้เราก็จะทำอันนี้ฉันไม่แน่ใจนะร้านอาหารแบบรีสอร์ทแบบฝรั่งฝรั่งเออจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ไหมก้อนละสามบาทเนี่ย
อืม <laughs> ดูมันจะแบบแถลงนิดนึงค่ะเอาไว้กินตอนเลิกงานแล้วกันนะ
เอาเหรอ ไม่ได้แต่เราต้องจะต้องบอกว่า
ไว้ตอนสิ้นเดือน
อันนี้เป็นอุด้งจากญี่ปุ่นเราก็เออได้ไหม
อ๋อ โอเค โอเค
อ่าเผื่อเขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> อันนี้จะแบบถนัดตอนช่วงสิ้นเดือน
อ๋อสิ้นเดือนอ๋ออยากกินตอนสิ้นเดือนนะคะ
yes ใช่ค่ะตอนที่แบบเงินเดือนไม่เหลือแล้ว
อันนี้เราก็ น้ำพริกเผา แล้วก็
ผงนัวค่ะ
ผงนัวใส่น้อยเดียวอย่าเยอะอ่ามะนาวไว้โรยหน้านี่อะไรอ่ะ
อืมอืม น้ำปลา
นิดเดียวแล้วกันนะเดี๋ยวเค็มนะไม่เอานะเปิ้ลนะเปิ้ลกินเผ็ดไหม
ค่ะ ก็ทานได้ค่ะ <laughs> อันนี้ไม่เรียกทานได้นะ อันนั้นเรียกเพจมาร์คโคเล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 
ใช่
เออเอออ๋อ
อ๋อทำไมเธอมีภาษาคำว่าโคเลด้วยเหรอ
<laughs> ฟังอาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ไง
โอ้ ตายแล้วเก่งเนาะเนี่ยอะไรก็ได้หมดเลยดูสิเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยเออ Thai chili paste
อันนี้ได้ชื่อแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือน้ำพริกเผาค่ะเขาเรียก Thai chili paste
<laughs> ไทย chili plate
ใช่ไหมคะเออ
ค่ะเออ
บ้านจริงๆบ้านเธอไม่ใช่ภาษาฝรั่งในบ้านเธอเป็นเป็นฝรั่งเศสใช่ไหมหรือเป็นอิตาลี
หนูเป็น กรีซไทยค่ะ
เออ กรีกกับไทย
<laughs> ลืมลืมเชื้อชาติตัวเองเฉยเลย
ดูนะ
ค่ะ ว้าว
เห็นไหมเธอ
อืมหอมนะอาจารย์
มันไม่มา
เดือดปุดๆ แล้วก็ใส่เส้นลงไปตกลงได้ชื่อยังคะ
ยังค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ยังอ๋อโอเค ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ
เสร็จแล้วเราก็เต้น
เอออ่ะ อ่ะ <laughs> เต้นนานแค่ไหนคะถึงจะสุก
เดี๋ยวสักครู่ก็สุกค่ะ
ได้ข่าวว่ารีบ
ข้าวหอบเสร็จแล้วค่ะสุกเลยค่ะก็บะหมี่ก็ลวกแล้วไม่เห็นต้องยุ่งยากอะไรเลยอ่าเปิดดูอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะคะมะนาว
ทำไมต้องใส่มะนาวทีหลังอะคะ
อ่าต้มยำไงคะใส่มะนาวไปก่อนเดี๋ยวมันขม
อ๋อเหรอ โอ
แหม้ มือหยิบได้เพราะว่าฆ่าเชื้อโรคแล้ว
มือสะอาดแต่ใจมี
ว่า ใจสกปรกเหรอไม่นี่ยา อืม อ่ะปิดอีกทีหนึ่ง
อ่ะ เปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
แป๊บเอาล่ะบะหมี่อบหม้อดินต้มยำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ
แอด กลิ่นหอมมากค่ะอาจารย์เนี่ย
แต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะเปิ้ลอย่าว่านะมันเป็นกลิ่นหอมหรือกลิ่นไหม้อะค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะหนูชอบค่ะกินเก็บหนูชิมได้ยังคะ
เอาเปิดเลยเปิดเอาเปิดเปิดเปิด
อ่ะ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  หืมหอมมากค่ะอาจารย์ชิมชิมด้วยกันไหมคะ
ใช้ได้ไหม ได้เธอทานเนี่ยถ้าผ้าผ้าผ้าภาษาฝรั่งเรียกอะไรเดี๋ยวฉันมาแล้วแบบทำตัวไม่ถูก
เขาเรียกพาเช่ปอก
แพชปาด
yes พาเช่ปอก
แล้วต้องแกะเสร็จแล้วยังไงคะ
เอาผูกไว้ตรงนี้ให้เป็นโบ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อตายเพิ่งจะรู้
อ่า
นั่งอย่างนี้อ๋อ
อ่าแบบนี
เลย้ลิ
ถูกต้อง
โอ้ตายถ้ามาร้านนี้ต้องแบบนี้นะคะเปิ้ลน่ะ หนูว่าไม่น่าหลอกเลย
โอ้ยหอมมากเลยค่ะอาจารย์
หอมมาเปิ้ลลองชิมก่อนเผื่อเผ็ดเกินแล้วเปิ้ลทานไม่ได้
อาจารย์ไม่ชิมด้วยกันเหรอคะ
ไม่เปิ้ลทานเถอะ
ก็เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูทานเผ็ดได้นิดนึงอาจารย์ใส่ไปหมดถ้วยเลย
เอาก็เธอบอกเธอพอได้ฉันก็สาดลงไปเลยไง
พอได้ อันนั้นไม่ได้เรียกพอได้นะคะ นั่นเรียกเผ็ดมากน้ำลายไหลอ่ะ
หอม แล้วมันมัน
น้ำลายยายใหญ่ย้อยเลยอ่ะ
มันมันดูพอได้แล้วมันดูง่ายดายมาเธอก็เปลี่ยนให้สามีเธอทำ
หืมอร่อยมากยังไม่ได้กิน
ว่าแล้วทำไมเขาไม่เรียกไปเล่นละครเพราะบทมันเกินนี่เอง
อืม
พอได้ไหมเธอบอกให้สามีเธอใส่เป็นเส้นพาสต้า
อร่อย อื
เป็น
ม
hair pasta เป็น ink เส้นดำจากอิชรีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สามารถนะ
ไอเดียดีนะคะ
ใช้ได้นะเปิ้ลทำหน่อยสิตอนนี้เป็นไงบ้างงานการ
กูด ค่ะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงงานใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในเรื่องของธุรกิจมากกว่า
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารของบ้านสามี
อืม ใช่
เราก็มาช่วยแบบวุ่นวายวุ่นวายกับเขาไปงั้นแหละ
ลูกสองคน
ค่ะใช่
โตยังอ่ะ
โตแล้วคนโตก็สิบขวบค่ะ ปีนี้คนเล็กแปดขวบค่ะอาจารย์
ล่ะคะ ที่วันนี้มาเนี่ยไม่ได้แบบแค่คิดถึงเปิ้ลเท่านั้นฉันมาดู
ค่ะ
เพราะฉันเกิดมาฉันไม่เคยเห็นฝรั่งที่ไหนนะมีลูกมีเต้าแล้วอะสวยกว่าตอนที่ยังไม่แต่งงาน
อืม โอ้ยขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่ะเปิ้ลฉันพูดจริงๆนะฉันเป็นคนยอคนไม่เป็นน่ะโอ้ดูสวยขึ้นทำไมคนอื่นเขาแบบกละมาอะไรเงี้ยเหี่ยวเหอะมีลูกคนนึงโบ๊ะบ้าไปหมดอะไรเงี้ยแต่เปิ้ลสวยอะ
ค่ะ <laughs> ผมก็พยายามดูแลตัวเองค่ะใช
หรอ นี่หน้านี่เดิมๆไหม
่ อันเนี้ยหน้าเดิมค่ะไม่ได้ทำสัญญาอะไรเลย
อ๋อเหรอ เหรอ
ใช่ก็จะมีแบบจิ้มบ้างอะไรบ้างใช่
นิดหน่อยนะตอนนี้เป็นธรรมดา
แต่เนี้ยหน้าหน้าหน้าปัจจุบันหน้าจริง
ฉันน่ะ เธอรู้ไหมฉันพยายามเลยนะตอนนี้ใครๆเขาก็ยกกระชับถลกหนังหน้า
ค่ะ ค่ะ
ฉันไปติดต่อมาหลายที่เขาไม่รับเลยอ่ะ
ทำไมอะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันตายตอนวางยาสลบ
<laughs>
ไม่รับปะเปิ้ลฉันหาที่ดูแลสุขภาพไม่ได้เลยอะนะคะค่ะจะต้องถามต่อ
ค่ะ
ไปหาผัวคนนี้ได้ที่ไหนอะรวยรวยดีดีรักเมียขนาดนี้หนูไปหาได้ยังไง
เสกมาดีดนิ้วมาเลย
ไม่ดีกับมือหักหรอกครับมันจะมาจากไหนอะมีได้อยู่กับ
<laughs> หยอกหยอกหยอกก็
หนูภูมิใจไหมคะที่ชีวิตครอบครัวดี
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากค่ะก็เป็นเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะจริงๆการแบบมีคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่ามันก็ต้องแบบดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหมคะหนูก็ดูแลเขาดีนะอาจารย์ไม่ใช่เขาดูแลหนูดีอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม เข้าใจจะจะ โอ้ยจะต้องบอกคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนเห็นน้องเปิ้ลสุดที่รักเนี่ยน้องสาวตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวเป็นคนที่ชีวิตมี step ในการดูแลดีเรียนหนังสือทำงานสมรสมีลูกเต้าทำธุรกิจทุกอย่างหนูมาแบบตาม
ค่ะ
step ของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหมดเลยหนูเป็นคนโชคดีค่ะและฉันได้ข่าวตอนนี้จะไปประกวดร้องเพลงเหรอคะหรือว่าจะเข้าประกวดเออรายการร้องเพลงอะไรอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอาจารย์คือ
ฉันติดต่อได้ช่องเจ็ดเขามีประกวด
จริงเหรอคะอุ๊ย
เออ
หัวชนะอะ
โอ้ เยอะละเยอะละ
กลัวได้ที่หนึ่ง
ไปเรียนร้องเพลงทำไม
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเออหนูอะเป็นคนชอบร้องเพลงมากแต่พอเวลาแบบหยิบไมค์แล้วอ้าปากปุ๊บเพื่อนก็จะอายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปเรียนร้องเพลงเพื่อให้แบบว่าเออเวลาแหกปากอ้าปากเนี่ยจะได้แบบว่า
อ่า อย่า จะมาร้องเพลงที่ร้านแล้วก็จะได้ไม่ต้องจ้างเขาใช่ไหม
ไม่ต้องอายใคร
ที่นี่ไม่มีร้องเพลงใช่ไหม
ก็อยากให้แบบว่าข้างบ้านไม่ต้องเคลี้ยงสากเคลี้ยงครกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
<coughs> แสดงว่าเริ่มมีเวลาว่างก็เลยเริ่มไปเรียนร้องเพลงเปิ้ล
ใช่ <laughs> ค่ะ
แล้วเธอเพิ่งละครเพิ่งจบไปเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งจบไปหมาดๆเลยเรื่อง
เหรอ
เล่มายุรา
แล้วเธอเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นเป็นคุณแม่ค่ะเรื่องนี้จริง
เอาโอ้ย เปิ้ลรับบทแม่ทำไม
มันคือการแสดงอาจารย์เราต้องรับให้ได้ทุกบทบาทเราต้องเล่นให้ได้ทุกบท
ฉันน่ะไม่รับเลยบทที่ผู้ใหญ่อ่ะฉันไม่รับเลยฉันต้องเล่นบทหญิงสาวบริสุทธิ์แรกแย้มเท่านั้นเอ้า
โอ๊ยปวดหัว
เสียบทเลย
เครียดมากร้องไห้แบบตลอดเลยแต่ว่าตัวบทอะแบบดีเรื่องสนุก
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียนถามสั้นๆแล้วกันอนาคตทางการแสดงเธอคิดว่าจะยังไง
คือจริงๆก็ <laughs> รับอยู่นะคะรับอยู่เรื่อยๆ
รับประกาศเลยช่องเจ็ดนะคะผู้จัดค่ะ
<laughs> รับอยู่นะคะรับอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนคิดว่าแบบเออบทเหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็งานแสดงรับนะคะแล้วก็อีกไม่นานก็จะร้องเพลงค่ะ
ค่ะ <laughs>
ตามโอเปร่าเฮาส์แหละเสียงเธอมาแนวไหนอะ
ค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
อาจารย์เป็นไงคะเสียงใสไหมคะ
ใช่ได้ต้องขึ้นต้นมะพร้าวฟังค่ะสูงมาก <laughs> ฉันว่าอย่าร้องเลยเดี๋ยวสามีได้ยิน
<laughs> ทำไมคะ
คงไม่ให้เงินไปเรียนแล้ว <laughs> วันข้างหน้าลูกโตลูกคงต้องไปเรียนเมืองนอกเมืองนาจะตามลูกเต้าไปอยู่ต่างประเทศไหม
<laughs> ค่ะ อืม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเลยค่ะตอบไม่ได้เพราะว่าก็ยังไม่รู้อีกด้วยว่าอนาคตลูกจะเลือกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ให้ให้สิทธิ์ในการเลือกให้เป็นของเขาละกันว่าเขาอยากเรียนอะไรแล้วก็ดูว่าเออเรียนที่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็พอถึงตอนนั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เออ ฉันว่านะต้องดูแลร้านอาหาร
ค่ะ
สามี
ค่ะ
ลูกสอง
ค่ะ
เล่นละครเรียนร้องเพลงนี่หกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังจะต้องซักผ้าซักผ่อนรีดผ้าถูบ้าน
เออ
เออ
อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ
หยิบรองเท้าถุงเท้าให้สามี
อืม ค่ะค่ะ
บีบยาสีฟันใส่ให้ตอนเช้ากราบเท้าสามีก่อนนอนโว้
โอ้
ทำทุกอย่างเอาเวลาที่ไหนดูแลความสวยอะ
มันก็มีค่ะอาจารย์คือแบบว่าคือจริงๆอ่ะเราไม่อยากให้แบบหลายคนที่เป็นแม่บ้านคิดว่าเฮ้ยเวลาเรามีลูกเรามีสามีอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบทิ้งตัวเองไม่ดูแลตัวเองคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดืว่า
อ ม
ชีวิตอ่ะคือมันเป็นของเราถ้าเรารักตัวเองแบบเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะแบบว่าดูโอเคขึ้นเท่านั้น
เปิ้ลคิดว่าที่เธออยู่ได้ทุกวันนี้เพราะความสวยหรือเปล่า
ค่ะ อาจารย์คิดว่าไงคะให้อาจารย์เป็นคนตอบ
โอ้ ก็ฉันคิดว่าเธอกับฉันเราก็พี่น้องกัน
เออ
เราคอนเซปต์ในชีวิตแบบเดียวกัน
ค่ะ
สวยต้องมาก่อน
เออ เออ
ลีลามาเป็นรองค่ะ <laughs> ฉันอยากไปรู้ใช่ไหมแปะค่ะเอ้ยพูดไม่ดังออกทีนี้ต้องถามคำถามสุดท้ายเลยอยากรู้
ลีลาอะไรคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ความสุขในนิยามของเปิ้ลภารดีคืออะไรคะ
ความสุขในนิยามของหนูเหรอก็คือเป็นเป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้แหละค่ะเป็นตัวตนของเรา
อ๋อเป็นตัวของตัวเองด้วย
อืมใช่ ดูแลตัวเองด้วยดูแลลูกด้วยดูแลสามีด้วยดูแลธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็แบ่งแบ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทุกอย่างมันโอเค
อื ม
แล้วก็เนี่ยคือความสุขของเราอืม
balance balance ชีวิตและเวลาไม่หนักอะไรมากจนเกินไปใช่ไหม
ใช่คือ
หรือว่าเรื่องลูกผัวต้องมาที่หนึ่งก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ไม่คือตอนนี้ลูกหนูอะก็เริ่มโตที่เขาดูแลตัวเองได้แล้วตอนนี้มันก็แบบพอเขาไปโรงเรียนอ่ะเราก็เริ่มมีเวลาว่างถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีเวลาที่ดูแลตัวเองได้ออกกำลังกายบ้างบ้างหน้าขัดหน้าเข้าโรงหมออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมอืมเรื่องอื่นเดียนไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
คำถามนี้อาจจะออกอากาศไม่ได้เดียนถามเอง
<laughs>
หวงผัวมากใช่ไหมได้ข่าว
ถามเขาก่อนใครห่วงใครกันแน่อาจารย์
อ้ายตายแล้วจะบอกว่าสวยสามีหวงนะ เปิ้ลครับเป็นธรรมเนียมของรายการยิ่งสุขสโมสรเปิ้ลทานอาหารเสร็จแล้วอาจารย์อยากได้ที่ระลึกอะ
ค่ะ ค่ะ
คือเปิ้ลต้องเขียนว่าบะหมี่ต้มยำหม้อดิน
ค่ะ
อร่อยไหมแล้วก็เซ็นชื่อเปิ้ลภารดีอาจารย์ก็จะแปะ
ให้เขียนว่าบะหมี่ต้มยำหม้อดินอร่อยไหม
หม้อดิน
ไม่ได้เอาก็อาจารย์บอก
จะเซ็นอะไรก็เซ็นเถอะเขียนเขียนไป ไม่ฉันจะเอาไปแปะที่ครัวพอฉันเดินผ่านใช่ไหมโอ้ยตายคิดถึงเปิ้ลอาไปหยิบหม้อดินมาทำบะหมี่กินดีกว่าคิดถึงวันที่เราคุยกันมีความสุขอ่ะ
อ่า อ่า อ๋อ โอเคค่ะได้ค่ะอาจารย์ ขอมอบให้พี่ยิ่งศักดิ์สุดที่รักของน้องนะคะ
ขอบคุณค่ะขอต้อนรับคุณเปิ้ลภารดีจับอย่า
อ่าจับ
ขอต้อนรับคุณเปิ้ลภารดีเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรนะคะ วันนี้มีฟรุตตามิดาฟรุตเค้กต้นตลับมอบให้คุณเปิ้ลนะคะรับค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก่อนจะจากกันจะต้องบอกว่าวันนี้มานั่งที่ร้านอาหารสวยหรูมาก
ค่ะ
ร้านชื่อว่านิวเด่นก็นึกว่าเป็นร้านใหม่ไม่ใช่ค่ะร้านชื่อผัวค่ะ
<laughs> ใช่
News
รีสอร์ทเมื่อก่อนชื่อร้านพิซซ่าโซ
Restaurant อ่า
ค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนตอนช่วงก่อนโควิดแล้วเปลี่ยนปุ๊บก็โควิดมาเลย
ถนนอะไรซอกซอยชื่ออะไรใหญ่โตอลังการ
ค่ะอยู่ที่สุขุมวิทสิบหกนะคะถ้าเข้าจากปากซอยเนี่ยมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะเข้ามาถึงก็จะเจอร้านเราเลยนะคะร้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบสไตล์แบบ
ค่ะ
homey นะคะมีสวนแบบ สวยๆ น่ารักน่ารักแล้วก็มีที่จอดรถนะคะ
ค่ะ
สะดวกสบายค่ะ
ค่ะ
ร้านก็เปิดทุกวันเลยค่ะอาจารย์
เชิญค่ะพูดต่อเลยค่ะ เซ็นเซอร์จะได้ไม่ตัดค่ะ
<laughs> มีเวลา มีเวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงไหมคะ เปิดทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองแล้วก็เบรกใช้ก็เบรกค่ะ เปิดอีกทีตอนห้าโมงครึ่งส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปิดทั้งวันเลยค่ะ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะอาจารย์
ค่ะ
ร้านอาหารก็เป็นสไตล์อิตาเลียนนะคะ
เน้นกราบขอความกรุณาท่านเซ็นเซอร์ เมตตาเถอะค่ะ อย่าไปตัดเขาเลยนะคะเขาทำมาหากิน
ค่ะ
เวลาที่เขาไม่มีงานการแสดงเขาก็มาเป็นแม่ครัวที่นี่ค่ะ มาอุดหนุนเขาหน่อยนะคะเน้นกราบแล้วค่ะอย่าตัดทิ้งนะคะ
ค่ะ สรุปมาเป็นไหมคะแม่ครัว
คุณ ไม่ค่ะไม่เอาแล้ว เจ้าของพูดเยอะ คุณผู้ชมคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะคะ แต่ถ้าเป็น YouTube ต้องยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย และสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะไปที่ไหนแขกรับเชิญจะเป็นใครคุณผู้ชมต้องติดตาม อย่าลืมนะทุกวันศุกร์เที่ยง สี่สิบ นาทีช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และน้องเปิ้ลภารดีลาคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ไม่ได้เหมาหนูสิบเทปเหรอคะ
ค่ะ ไม่ค่ะเทปเดียวค่ะ ไม่ต้องโมโหไม่ต้องโมโหเข้าใจไหม
ไม่ไม่ได้โมโหเลย
อ๋อไม่ต้องโมโหเลยนะตั้งใจทำมากเลยเพื่อสน
ครับ
อาจารย์มาเสร็จแล้ว
ถึงแม้ผมเป็นคนกินง่ายๆแต่ก็มันก็ไม่ง่ายอย่างนี้นะอาจารย์ อย่าปล่อยให้ฉันต้องไปเห่าเครื่องบินแค่อยู่บนดินฉันก็กินยังมาแค่ให้ความรักไม่ต้องเคาะกันลาเคาะใจเธอมาไอ้มาก็ดีใจ